พอเข้าใจละคือการจับมือกันเนี่ยคือจับมือกันในทุกมุมเลยใช่ปะแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ไอ้นี่กันดีกว่าถ้าเราถ้าวันใดวันหนึ่งฝั่งเขารู้ว่าเราแบบไอ้นี่เงินทองแล้วยิ่งไม่รู้เราไม่ชวน airdrop มันด้วยพี่มองว่ามันก็แปลก
เพราะเราตีกันเองจนแบบนี่แหละไอหมึกพูดถูกเลยเพราะว่าเรามัวแต่ตีกันเองอ่ะจนลืมไปว่าแบบ
ร้านยังมีอะไรให้อยู่
ๆพี่เปา
มีคนขายแทนใน TikTok ไหมครับมันก็มีแหละครับแต่มันคงไม่เหมือนเดิมมันคงไม่เหมือนกันครับมันไม่มีใคร สู้พี่ได้อะเอาจริงๆนะหมายความว่าถ้าใน I have นะ ก็ต้องไปกูเท่านั้นอะ ได้ไม่เห็นเดือดเลย
คุยก่อนได้ไหมเรื่องนี้
หายเฉยนะ
ขอคุยกับสภาก่อน
ไหวปะเนี่ย
ได้ไหมครับ
เป็น
ต้อง
อ่า
อะไรกันวะ
ได้แหละต้องได้แหละเพราะว่าผมคงต้องไป
ไม่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุย
ครับอันนี้ผมถามนะอันนี้คือแค่มันเป็นสัญญา
เป็นอะไรกันวะ
เป็นอะไรมันเป็นใหญ่อะไรขนาดนั้นเนี่ย
ระหว่าง เราระหว่างอันนี้เฉยๆครับระหว่างถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ย
ใช่คือเขาทั้งสองฝ่ายเขายินยอมนะเขายินยอมทั้งสองฝ่ายมันผมว่ามันไม่ควรเก็บมาคิดอะไรเลยนะ
คือผมจะไม่ตีกันแค่นั้นเองครับ
อ่ะแล้วส่งให้ผมดูทำไมถ้างั้น
อันนี้คือเราให้สภาเป็น
ก็ให้เป็นพยานเฉยๆครับ
เออจะเป็น
เป็น
คนกลางครับ
พยานให้สภา
พยานอ๋อเข้าใจ
ให้รับรู้ทั้ง
รับรู้
แล้วเข้าใจแล้วอันนี้เขา
สองฝ่ายว่า
เฉย
เรียกรู้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
มีการตกลงระหว่างแก๊งนี้กันเกิดขึ้น
ๆเออแค่รับรู้โอเค
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะว่าพอเวลาวันไหนที่มีเรื่องจริงๆอ่ะสุดท้ายสภาก็ต้องรับรู้ตรงนี้ด้วยครับ
ถูกใช่ใช่ครับที่อยากให้รู้ว่าให้สอนรู้คือรับรู้เรื่องนี้ ไม่อยากแบบให้แบบปวด
เออเออเออ
แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวต้องเคลียร์กันเองครับแบบให้สภารับรู้ว่ามีการตกลงระหว่างสองแก๊งนี้กันเกิดขึ้นนะไม่ใช่เราตกลงกันเองไม่ผ่านสภาครับเป็นพยานหลักฐาน
หัวอะไรเลย
เนี่ยไม่คือ พี่เข้าใจอ่ะโอเคเรามันเป็นข้อตกลงของเราใช่แต่เราบอกว่า อย่างที่อันนี้ก็ชื่ออะไรโรเบิร์ตใช่ไหม
ครับผม
เราบอกว่าแบบให้มันผ่านพี่ทีเนี้ยพอมันจะผ่านพี่ปุ๊บพี่ก็ต้องไปดูไงว่าแบบเฮ้ยมันจะเหมาะหรือเปล่าพี่จะไปยืนยันให้ได้ไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย
ไม่
คือความหมายของพี่อ่ะ
แค่แค่แค่
พี่ขอแค่
มันไม่มีเลยไม่ใช่
แค่รับรู้
รู้เฉยๆ
หรอ
แค่รับ แค่รับรู้เฉยๆว่
แค่นั้นเอง
แค่รับรู้
าแค่เป็น
เพื่อมีเรื่องกันจะ
ใช่ครับ
คนกลางให้พวกผมเฉยๆก็ได้ครับ
ได้ช่วยห้ามกันไงสภาถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับแค่เรามาแค่สภาเป็นคนกลางว่าผมสองคน
กูเข้าใจแล้วไง มัน ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่หรอวะ
ทำสัญญาตรงนี้เอาไว้
จะไม่ตีกันจนบ้านจะเวล3
ใช่
มันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่หรอ
ทำเพื่อผมแบบ
ใช่พี่ไม่มีอะไรเลย
ถ้าอันนี้โอเค
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
เออ
สภาลองไล่แต่ละข้อมาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวพวกผมจะอธิบายให้ทั้งเหตุและผลฟังฟัง
ไม่มีอะไรเลยนะ
อ่ะสอบลองถามก็ได้ครับ
ใช่พี่
อยากสงสัยถามได้เลย น้องมันจะตอบ ป้าสวัสดีพี่
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮืมอะไรกันนี้
พี่ปามานี่หน่อย
ครับ
มัน ผมไปเจอไอ้ฟ้ามาเมื่อวานอ่ะมันเหมือนมันมีอาการนะมันบอกว่าพี่ไปออกตัวอะไรให้สาวหรือเปล่า
นั่น มีอาการเหรอ เอาว่าไงอ่ะ
จากเลี้ยว
จะแวะไหมล่ะ
ไม่รู้เลย ไม่แวะหรอกพี่
ไม่แวะก็ตรงต่อไปนึกว่าจะเลี้ยวเข้าซอยแต่ซอยกว้างนะเข้าง่าย
<laughs>
เลี้ยวง่าย
วันนี้ไปไหนมาหรือเปล่าครับเนี่ย
อะไรนะครับ
เสียงดูเหนื่อยๆเนาะ
วันนี้ไปไลฟ์ใน TikTok มา2 ชั่วโมงครับไปเป็นพ่อค้ามาค้รับ
โอ
เหนื่อยชิบ
ไลฟ์เกี่ยวกับอะไรครับ
ไลฟ์ขายทำมาหาแดกเนี่ยแหละครับไลฟ์2 ชั่วโมงได้มา70,000ครับ
โอ้ย โอ้
หมายถึงว่าไม่ได้กำไรนะครับได้ยอดขายครับไม่ได้กำไรครับ
อ๋อ
กำไรไม่ถึงครับใช่ครับ เหนื่อยครับเหนื่อย
มันใช่เหรอขายไม่ได้กำไรมันทำทำไมพี่อย่างนั้นนะ
ได้แต่ไม่ได้ไม่เยอะไง
อ๋อ
ได้ก็แบบ10,000 20,000อะไรอย่างเงี้ยแต่มัน
normal พี่วง normal หน่อย
อ่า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 
อ่าดังละ
อ่าอ่าอ่า
เสียงพี่เมื่อกี้เหมือนแบบนี่ไง
อ๋อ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  ไปคือเดี๋ยวเนี้ยเขาไม่คิดขายของใน TikTok กัน นึกออกไหม โอ้ อยู่ไหมเนี่ย
อยู่ฟังอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ เขาคิดขายของ TikTok กันที่เขาชอบขายกันดีๆอ่ะวันละล้านวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วพี่อ่ะไม่เคยทำเลยพี่เคยแต่นั่งกินข้าวคนดูพี่2,000พี่ก็เลยมองว่า
เออว่ะ
เออพี่
TikTok คนดูมันเยอะใช่ไหมพี่ผมจะอาจมีแพลตฟอร์มใหม่ไปไลฟ์ใน
มัน
TikTok อะไรอย่างนี้ไงไลฟ์สดใน
คน
TikTok
คนดูเยอะแต่คนดูเยอะจริงนะแล้วไม่มี bot ด้วยคนดูแบบ bot ไม่มี bot อ่ะมีคนดูเต็มๆอ่ะ
อ๋อคือคนดูจริงๆอันนี้น่าสนน่าสนพี่อันนี้น่าสน
ใช่ครับ มึงเพิ่งสนเหรอเขาสนกันมา2 ปีแล้วน้อง
พูดไปงั้นแหละ <laughs> สนผมไปนานแล้ว
โอ้ย
สนโอเค
คือข้อเสนอที่ผมยื่นให้เขาอ่ะมันคือข้อเสนอที่ว่าเออไม่ตีเขาจนกว่าม่านเวล3อันเนี้ยมันคือข้อเสนอที่ดีไงเขาถึงเอาเงินทองมาให้ผมแค่นั้นเองครับ แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่มันแบบหนักเลยถ้าคุยกันไม่ลงตัวจริงๆถ้ามันต่างคนต่างมัน เบรกอารมณ์กันไม่ได้จริงๆเราก็จะมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มันจะมีอีกข้อหนึ่ง ที่ร้ายแรงครับอันนั้นนะครับแต่ผมมองว่ามันน่ามันแค่เอาไว้
no สน no care ถ้ามึงทำ TikTok จริงๆนะมึงดัง
ให้น้องๆเขารู้เฉยว่ามันยังมีข้อนี้อยู่แค่นั้นเองครับ
มึงจะยิ่งกว่านี้อีก
เนี่ยสภาแค่รับรู้ไว้ก็ได้ครับ
พูดมาได้ no สน no care
ว่ามีการทำสัญญากันแบบนี้ จริงๆไม่ต้องไปถามหรือว่าอะไรเลยก็ได้แค่เป็นพยานให้พวกผมก็พอ
ผมก็ต้องแจ้งอยู่ดีแหละเรื่องนี้มันก็เรื่องแก๊งในเมืองเนาะแต่ว่าโอเคผมก็
อืม
เห็นสัญญาแล้วแค่นั้นเองก็โอเค
อ่ะครับนั่นก็
แต่ สัญญามัน ก็อย่างที่บอกครับมันก็เหมือนระยะยาวอยู่นะเรื่องนี้กับเรื่องบ้านด้วย มันจะมีผลกับ
มันไม่เล่น TikTok วิวมันเยอะที่สุดในไทยแล้วใช่ครับเข้าใจ
หลายๆอย่างเลยแต่ว่าเดี๋ยว ก็โอเคว่าถ้าอยากให้ว่าให้ผมรู้เฉยๆว่าเรามีข้อตกลงกันก็โอเคเพราะผมรู้แล้ว
พี่เข้าใจว่า มึงฟังกูนะมึงบอกว่า
โอเคครับขอบคุณสภา
มันไม่เล่น TikTok ใช่ไหมมันวิวเยอะที่สุดในไทยใช่ไหมโอเคพี่ไม่เถียงแต่ถ้ามันเล่นล่ะ ปะ
พี่ยาวเลยไหม
เดี๋ยวให้ไอ้บัสจัดการกับติ่มแล้วกัน
ถ้ามันเล่นล่ะ
ได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้
เรื่องเงินทองเนาะโอเคครับ
ขาดไอพี่ขาดเท่าไหร่พี่เอาเท่าไหร่
พี่เกตสวัสดีครับพี่
ก็หมดเลยแหละเพราะมันของพี่สวัสดีครับพี่
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบิร์ดสวัสดีครับเบิร์ด
เปาสวัสดีครับ คือตอนเนี้ยมันก็
เองครับพี่เปา
สวัสดีครับเบิร์ด
ของพี่ก็ประมาณ ล้านนิดๆอะล้านกว่าๆมันก็ยังไม่ถึงไม่ถึง3 ล้านอยู่ดีอะ มันก็ต้องหาอีกอะน่าจะประมาณ2-3 วันนั่นแหละ เออเดี๋ยวเรื่องเงินอะเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามีเท่าไหร่
อะไรเขามีอะไรกันเหรอ
ผมอยากให้แบบเป็นแค่สองแก๊งอะไม่อยากให้มีสามแก๊งแล้วอะสมมติว่าพี่ไปเสนอคนอื่นเงี้ย
พี่เดี๋ยวพี่ตอนนั้นจะเดี๋ยวพี่เล่า
ไม่มีพี่ไม่เสนอแล้ว
โอเค
เออพี่ไม่เสนอใครแล้วเพราะสุดท้ายอ่ะถ้ามันขาดอีกไม่ถึง500,000นะพี่มองว่าเราสองอ่ะเออเราสองแก๊งหากันอะอย่างน้อยก็ไม่แป๊บเดียวอ่ะพี่มองว่าได้แล้ว
มันเล่นได้มันเล่นได้นะ
คือจับมือกันเหรอ
เพราะว่าถ้ามันมากเกินไปจำนวนที่ตอสให้มาเกือบ2 ล้านอ่ะกับพี่อ่ะละคนละล้านกว่าแล้วถ้าคนอื่นมา500,000แล้วข้อเสนอมันเหมือนกันอ่ะพี่มองว่ามันก็ไม่แฟร์สำหรับเองไม่แฟร์สำหรับพี่เหมือนกันแค่นั้นเอง
อืม อืม
อืมแค่นั้นแหละพี่มองว่ามันตรงเนี้ยมันแฟร์ๆแล้วเรามาคนละครึ่งทางอ่ะก็โอเคแล้ว
โอเคครับ
อืมเนาะนั้นเดี๋ยวถ้าเรื่องเงินทองอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ติ่มเคลียร์จากการไปกับบัตรแล้วกัน
ฮะ
ว่าขาดเหลือยังไงเท่าไหร่ให้มันคุยกันเอาเอง
ฮะ
เรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วงแล้วเนาะหมึก
ไม่เป็นห่วงแล้วมี
เป็นห่วงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ครับ ใช่
เรื่องอะไร
พี่เกดก็น่าจะรู้อยู่แล้วถูกปะ
อ๋อ อืม
เออไม่
บอกแกก็ได้พี่ต๊อด
อะไรนะ
หรือว่าไง รู้กันอยู่แล้วล่ะ
แล้วก็ เออ รู้กันอยู่แล้วพี่เกดก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว เรื่องนั้นนั่นแหละ อืม
คือเอาตรงๆอ่ะอันนั้นอ่ะพี่อ่ะไม่รู้ว่า เขาอ่ะจะยังไงถ้าเขาไม่พอใจหรืออะไรเขาอยากจะตีอ่ะคือตีพี่ก็พร้อมเหมือนกันแค่นั้นเองแต่กับเราอ่ะเราก็ลองหาทางออกหรืออะไรดูพี่ไม่รู้ว่าเราอ่ะจะยังไงก็ได้
ถูกอันนั้นนะถูกแล้วผมต้องหาทางออกกันเอง
เออแค่ ใช่
ไม่ทางออกกันเอง
ถ้าเกิดพี่ไม่พูดพี่ไม่พูดผมไม่พูดก็จบ
ได้พี่ก็ไม่
อืมใครจะรู้
ให้เขาไปคิดเอาเองให้เขาไปคิดเอาเองว่าผมได้ยามาไงผมแค่บอกผมไปขอซื้อพี่มาแค่นี้เอง
พูดอยู่แล้ว เออ อืมแค่นั้นเองเพราะสุดท้ายอ่ะเขาพอเขาก็รู้เขาก็นั่งนับอยู่ว่าพี่อะได้เท่าไหร่สุดท้ายถ้าพี่ได้มา แต่เขาไม่รู้ว่าพี่อัพตอนไหนแค่นั้นเอง
อืม
อืมแค่นั้นแหละ
ดีแล้วเราจะได้มีเล่นเวลาเล่น airdrop บ้านด้วย
พี่แกแต่ว่าแบบเรื่องเรียกเงินอะไรก็จะไม่มีเหมือนกันถูกไหมพี่เรื่องอะไรน้อยๆเลยพวกเนี้ย
ก็ ไม่มีไงก็คุยกันแล้วว่าอะไรปล่อยผ่านก็คือปล่อยผ่านแค่นั้นเอง
แต่ผมอยากอยู่ฟาร์มเฉยๆจริง
เออพี่จะไม่ให้คนของเราไป <laughs> นี่แล้วคือไม่มีแล้วขับรถชนก็แค่
เขาก็สัญญาแล้วไงว่าจะไม่มีแรงไงเออ
ขอโทษโอเคปะ
ก็คือจับมือกันนั่นแหละ
ไอ้บาสโอเคไหม
เขายังไม่ลงนามให้เรานะ
อุ้ยพี่เกตโอเคครับพี่
เออแค่ขับรถชนเดี๋ยวก็ขอโทษก็จบ
พี่ก๊อต
อย่
โอเคไหมบาส
พี่ตอสพี่เกตผมไม่ได้ใส่เรื่องผิดสัญญาไว้นะผมสัญญาใจเลยนะตรงเนี้ย
า
ก็สัญญาใจไปง่ายๆ
เออก็นั่นแหละ
ผมไม่ได้ใส่ว่าอะไรไปนะ
อืม
ก็โตโตแล้วคุยก็รู้เรื่องแล้วถ้าไม่ได้มีใครคนหนึ่งเหลี่ยมก่อนอ่ะเชื่อพี่ดิมันไม่มีอะไรหรอก
พวกผมไม่เหลี่ยมหรอก
เออ
ใช่พี่ลองถอดหมวกถอดแว่นดูดิ
ใช่
ผมไม่เหลี่ยมอยู่แล้วถ้าใครไม่เหลี่ยมกับผมก่อนอ่ะผมพูด
<laughs>
แล้วพี่เคยเหลี่ยมไหมผมถามพี่ตรงๆเลยจากใจเลย
ตรงๆผมเหลี่ยมเฉพาะคนที่มันเหลี่ยมกับผมมาพี่เปา
ไม่พี่ครับพี่ผมถามตรงพี่เคยเหลี่ยมไหม
<laughs>
เคย
ผมเตรียมกับคนที่มัน
ก็มันเหลี่ยมกับผมใครเหลี่ยมกับผมก่อนผมก็เหลี่ยมคืนแค่นั้นเองใครทำก่อน
แล้วพี่ว่าผมถามตรงๆเลยพี่เหลี่ยมเก่งไหม
ไม่เก่งหรอกครับ พี่เปาที่ถามจี้นะเนี่ยพี่เปาเหมือนจะมีอะไรนะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่ ผมอยากรู้เฉยๆว่าพี่ว่าแบบ
แล้วใครเป็นคนเรียกหมอเคสก่อนคนแร
ไม่หรอก
พี่หัวไวไหมแค่นั้นเอง
กวะ
น่าจะเป็นในไม่ใครอ่ะชอไอเฉินหรือตอนนั่นแหละพี่ก็จำไม่ได้แต่
เฉินมาเคยพูดอยู่ไอ้เฉินมาเคยบอกอยู่
ผมชอบนะเพราะว่าผมเข้ามาครั้งแรกเขาถามว่าเออแล้วไปหาหมอเกตทำไมเขาได้หมอเกตกันวะตอนแรกคิดว่าแบบเป็นหมอดูหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ไอหมอเกตอ่ะ
เออ
ไม่มีปัญหาหรอกแต่ในหมออะมันมีคนชื่อเกตเหมือนกันแต่เป็นผู้หญิง
รออะไรอ่ะ
เออ
อ๋อ
เอามีด้วยเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย
<laughs> มีนี่
มี
หมอเกตเขาบอกเงี้ย
นี่ตอนที่ไปเคยพูดอะถ้าหมอย้อยไม่อยู่หมอเก็ตได้ไหม
บอก ฮะ
<laughs> ก็อาจจะได้เห็นตอนนี้ต่อๆอ๋อเหรอ
ปะพี่งั้น
ได้ครับน่าจะไม่เกิน3 วันหรอกพี่มองว่าถ้าพวกเราเล่นแล้วพวกพี่เล่นกันเราก็เดี๋ยวได้อัพเวล3ได้ทำยาววิ่งเล่นกันได้ไอ้นี่เล่นกัน
ได้ พี่เกตไปถามติ่มมันก็ได้ว่าขาดเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวฝั่งผมดูให้ว่า ผมจะมีให้พี่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ได้ได้ครับแต่เท่าพี่คำนวณดูก็น่าประมาณล้านหนึ่งอะล้านนิดนิดอะ
ผมก็เล่นกันทุกลูกอยู่แล้ว
พี่
ไม่น่าเกิน1.2 ล้านอะ
พี่พอเข้าใจละคือการจับมือกันเนี่ยคือจับมือกันในทุกมุมเลยใช่ปะ
อะ
แม้กระทั่ง airdrop อะไรอย่างงี้ปะหรือไง
ไอ้ดอบถ้าเจอกันก็สุดท้ายตอนนี้เราก็แค่เอาให้เขาแต่
แบะ
พี่เปาดูสัญญาไหมครับพี่เดี๋ยวผม
พอต่อไปเจอกัน
ไม่
ส่งสัญญาให้พี่อ่าน
ต่อไปเจอกันก็จะไม่เอาให้เรา
มันคุยกันได้เรื่อง airdrop อ่ะจะคุยไหมล่ะมันคุยได้นะ
มันคุยกันได้หมดใช่ปะล่ะรวมถึง airdrop บ้านด้วยใช่ปะ
airdrop บ้านพี่ไม่รู้ว่าตอนเล่นกี่ตี้แต่ของพี่มันเล่นสามตี้สุดท้ายมันต้องมีชน
ไม่
มันเจอกันอยู่แล้วมัน
อยู่แล้วอ่ะใช่
มันต้องชนอยู่แล้ว
เจอกันอยู่แล้ว
ใช่
ผมว่าไม่เรื่องนี้มันชนอยู่แล้วพี่ผลประโยชน์
พี่จะเล่นสามตี้ตลอด
เจอก็เจอไปพี่เจอก็เจอไปก็ถือว่า
คนละคนใช่
คือชน
warm ไปเลย
เออ
ชนชนชนคือชนใช่ไหมล่ะ
ท้ายเงินมันเข้าฝั่งเดียวอยู่แล้วตอนนี้แค่
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
เข้าพี่ก่อนต่อไปก็เข้าผมไม่เป็นไรหรอกพี่ ทนไปเลยอย่างน้อยคนที่เล่นมันอยากเล่นอยู่แล้ว
อ๋อด้านใครด้านไปก่อนโอเคตามใจ
ถูกใช่
อืม
นึกว่าจะแบบต่างฝ่ายต่างไม่เสียของไง
มันไม่ได้พี่มันมีสองแก๊งไงฮิโรชิไง
ไม่ได้พี่
อ๋อเข้าใจ
มันผลประโยชน์เราด้วยไงพี่
อืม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 
ถ้ามีห้าลูกอะได้
ของเขาด้วย
ถ้ามีห้าลูกอะอันนั้นอะเล่นได้ผมเล่นสามลูกเสียไม่ได้ไปเล่นสองลูกอันนั้นอะได้แต่นั่นแหละแค่นี้แหละผมมองว่าไปไอ้นี่กันดีกว่าถ้าเราถ้าวันใดวันหนึ่งฝั่งเขารู้ว่าเราแบบไอ้นี่เงินทองแล้วยิ่งไม่รู้เราไม่ชวน
แค่นี้ก็โอเคแล้ว อืม
airdrop มันด้วยพี่มองว่ามันก็แปลกๆอะไม่เป็นไรหรอกก็ชน
ชนงั้นชน airdrop
ใช่
ปกติดีกว่า
ปกติไปอืม
ใช่ชนให้มันเป็นปกติที่เราเล่นถ้าผมได้ผมก็แค่
โอเค
ก็ได้อ่ะพี่เปาได้ก็อัพของพี่เปาอนาคตก็อัพเวลสาม
อืม
ก็เอาง่ายๆอ่ะชนก็คือ
ได้นี่
ถูกแล้วถูกแล้วพี่ก็คือเล่นเหมือนเดิมเล่นปกติมีแค่สัญญาตรงนี้
ชนคือ ชนชนชนคือชนแล้วค่อยมาให้กันก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคพี่เคลียร์เคลียร์
อืม อืมชนได้ก็ชนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแค่นั้นครับง่ายๆ
ครับพี่
ครับ
เราเรื่องหลงเรื่องแหลมเรื่องอะไรเงี้ยไม่
โอ้มันไม่มีอยู่แล้ว
เรื่องแล้วก็ไม่มีอยู่แล้ว
เคลียร์แล้วพี่เปาเคลียร์แล้ว
โอเคพี่โอเคโอเคพี่
เคลียร์แล้วครับแต่มันจะมีอยู่ข้อแหละถ้าที่ผมทำให้โรเบิร์ตทำ
ใครมีค่าบ้าง
พี่มีเลขอะไร
ข้อหนึ่งมาถ้ามันเยอะอะ
1184
ค่อยมาถามพี่อะคืออันเนี้ยมันจะการฝั่งของพี่ด้วยแล้วฝั่งไอ้กันฝั่งของ
1184
พี่ละ
หมึกด้วย
ครับ
แบบน้องแบบรู้ว่าเฮ้ยกูแบบ
ครับ
เวลสามกูต้องตีเว้ยไม่เป็นไรกูก็แหลมไง
ขอให้เบรกไว้ก่อนเลยพี่เกตพี่ก็น่าจะเข้าใจเราขัดกันเองมาจนแก๊งอื่นมันโตแซงไปแล้วอะ
อ่าใช่ รออะไรล่ะ
ของพี่อะไม่มีใครแซงพี่หรอกแต่ของผมมันไอ้เนี่ยไปแล้วแหละใช่
ใช่ เพราะเราตีกันเองจนแบบนี่แหละเออไอหมึกพูดถูกเลยเพราะว่าเรามัวแต่ตีกันเองอ่ะจนลืมไปว่าแบบ
พี่ยังมีร้านยังมีอะไรให้อยู่
พี่เปาไงอยากตีตอนนั้นจะตี100 ใบ150 ใบเลยนะ
โอ้พี่ ไม่มีหรอก แต่จริงๆนะไอหมึกพูดถูกนะเราตีกับในประเทศบ่อยไปจริงๆอ่ะ
ใช่
นั่นแหละตีกันบางทีตีกันอ่ะเอาตรงๆเมื่อก่อนตีกันเรื่องเล็กน้อยแต่เดี๋ยวนี้หลังจากนี้ตีกันให้มันแบบมันผิดใจจริงๆให้มันแบบมันผลประโยชน์จริงๆอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้อะไรที่มัน
มัน มีบ้านเข้ามาด้วยไงมันเลยแบบอันนี้ไม่ได้แล้วอะ
เออ
คือผลประโยชน์มันตกอยู่กับใครล้วนๆเลยอะ อยู่ตรงนั้นเลยอะ
อันนี้ถือว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมแล้วกันจบ อืม
อืม ผลประโยชน์แกงร่วม
ใช่
ปะ
โอเคครับขอบคุณ
เอาเลยต่อไปก่อน
ครับผม
มากครับ
ขอบคุณครับพี่
พี่เกตขอบคุณพี่เกตครับผมครับ
ไว้เจอกันครับครับ